อะไรที่แรกสิ่งที่มันไม่เหมาะไม่ควรเป็นไงบ้างครับคุณเบส
ไม่ต้องพูดแล้วร้องเพลงได้ว่าจะเต้น
เอา ที่บอกดีเลย
จะร้องจะร้องแต่ฉันเต้น
เพลงนี้เขาที่บอกผมแล้วเขาเสียงดีเขาลองซะ
เพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรก็ได้มาสั่ง
เรียกว่าเป็นหนึ่งสองเพื่อนซี้ในวงการบันเทิงที่น่ารักคอย support กันและกันตลอดค่ะ แฟนๆ ก็ดีต่อใจที่ได้เห็นโมเมนต์ของคู่นี้
เพราะเคมีเข้ากันสุดๆ สำหรับนางเอกมากความสามารถน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์และหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ โดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาบิ๊กก็ได้จัดงานโตเกียวแฟนมีตติ้ง งานนี้เพื่อนซี้อย่างน้องเบสก็ไม่พลาดค่ะ ที่จะตามไปให้กำลังใจ เรียกว่าก็ไปตั้งแต่ 2 ทุ่มเพื่อจะไปรอเชียร์รอเต้นค่ะ งานนี้น้องเบสก็ได้ลงคลิปพร้อมระบุแคปชั่นว่าถึง
มา
2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มยังไม่ได้ฟังเพลงเลย บิ๊กพูดเก่งมากค่ะ ด้านบิ๊กก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่ารักเธอนะก็ทำเอาแฟนๆต่างคอมเมนต์เอ็นดูในความน่ารัก support เพื่อนของน้องเบสมากๆค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ เบสคำสิงห์นะคะ ก็ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ หนูรอเต้นอยู่ ใช่ ก็ถ้าบิ๊กร้องเพลงเมื่อไหร่ หนูจะอยู่หน้าเวที
สัญญาแล้วใช่ไหมคะ
เขาร้องไปหรือยัง
ยังไม่ร้อง แต่ไม่ว่าบอสบิ๊กจะร้องเพลงไหน คุณเบสจะออกไปเต้น โอเค สัญญาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
สัญญา
<laughs> ถ้าร้องเพลงช้าล่ะ รอชมรอชมนะฮะ ขอบคุณมากค่ะ คุณเบสคำสิงห์นะคะ สวัสดีค่ะ
ปรับปรุงนะครับเพื่อแฟนคลับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องร้องเพลงนะครับเรื่องทุกอย่างพฤติกรรมการรำต่างๆอาจจะมีบกพร่องบ้างนักร้องบางคนอาจจะผิดพลาดไป
พูดมาชั่วโมงนึงแล้ว เมื่อไหร่จะได้ฟังเพลง ยัง จะพูดอยู่ อยากฟังเพลง
นะครับ ก็อาจจะขอความกรุณาแก้ไขใหม่ เพื่อผลงานที่ดีนะครับของแฟนคลับแฟนเพลงและกับ FC และห่วงใยจาก FC โตเกียวมิวสิกนะครับผมหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เบสอยากบอกอะไรผู้ใหญ่บ้าน
จากคำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อกำเนิดโตเกียวมิวสิกซึ่งแตกออกมาเป็นบ้านฮัก
เนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วยังพูดไม่หยุดยังไม่ได้ฟังเพลงเลยเนี่ย
มาเพื่อเต้น
ต่างๆ บ้านฮัก
เขาพูดตลอดเลยเหรอ
FC นะครับผมลูกๆก็แตกแขนงออกไป
ใช่หนังตี 5
ถ้าย้อนเวลากลับคืนไปเมื่อ1 ปีก่อน เรามีกันแค่ไม่กี่คนแฟนคลับเราก็ยังไม่ได้เยอะถึงขนาดนี้
อันนี้เป็นวงดนตรีหรือวงพูดสุนทรพจน์
ไม่ร้องสักที
แต่ก็มีมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แดนเซอร์พร้อมแล้วอ่ะ
แล้วแล้วแล้ว
แดนเซอร์พร้อม
แล้ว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  ถ่าแล้วถ่าอีกถ่าโดนถ่าโด
การรอนิดนึงพอดีตีรอบไปเดี๋ยวพอดี
นโดน
แล้วเป็นอย่างอ่ะ
ตี รอแป๊บเดียว
รอแป๊บเดียวอะไรกว่าฉันจะได้เต้น
พูดยิ่งกว่าสู่ทรพลอีก
ไม่ มันเหมือนแบบเวลาเราไปออกงานมันจะมีคนมาแบบว่าร้องร้องร้อง
ไม่
มีคนอย่างนี้จริงเหรอ
ไม่มีใครเมาไม่มีใครเมา
นี่เหมือนเลย
เออ
เวลาเราพูดใช่ไหม
ใช่
ไม่สมมติไง
เธอฉันมา 2 ทุ่มเธอร้องกี่ทุ่มคะ
อ่า
4 ทุ่มกว่า
สี่ทุ่ม
เออแล้วฉันรอนานไหมคะ2 ชั่วโมงค่ะ
ได้ก็ร้องให้แล้วไงเออได้เนี่ย
เออว่าแล้วว่าต้องเพลงนี้
เออ แล้วเพลงประจำเลยนะเขามีท่านะ
เพลงประจำไม่ตอนแรกหนูเจอมันหนูบอกว่าร้องเอิญอายใช่ปะมันบอกไม่มันร้องขอบคุณแฟน
เออ
ตามจริงอ่ะเพลงแรกไม่มีใน
เพลง
list นะแต่ว่านางเนี่ย
ไม่มีนี้เหรอ
เราก็เลยใส่เพิ่มเข้าไปสุดๆ
แล้วเป็นท่าที่เบสเต้นตลอด
แล้วเดี๋ยวยังไม่
อันนี้ขนาดมันยืนรอถ่ายรูป
ขนาดรอถ่ายรูปยังต้องรอมันพูดอ่ะ
เขาอยู่ยังไง ไหนเราจะ
เบส
คือ
คุยบิ๊กเขายืนรอคุณถ่ายรูปนะ
เอารูปมา
รูปอะไรเขาวิดีโอ
เอาวิดีโอวิดีโอ
ไม่ของฉัน
วิดีโอวิดีโอ เออเอาโบกมือทักทายหน่อย มีอะไรอยากจะบอกไหมเขารอคุณร้องเนี่ย
อะไรนะครับ
เขารอคุณร้องเพลงอ่ะมีอะไรจะบอกเขา
รอ
2 ชั่วโมงอ่ะ
ไปเถอะขนาดรอคนอื่นได้รอขนาดวันนี้อยู่
เออ
หมายถึงใครอ่ะอุ้ยเมาเองน้อยใจว่ะหมายถึงใครอ่ะ
เบสมีแล้วเหรอ
เออ
ฮะ
ขนาดรอคนอื่นนานกว่านี้ยังรอได้เลย
เออ
รอเพื่อนแค่นี้ก็ไม่เป็นไร
รอใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันยังไม่รู้เลยว่าหนูรอใคร
พี่ก็เมา
เอ้ามองอะไรคุณเหรอ
ถ่ายรูปไหมอ่ะจะได้
มันมองอยู่นั่นแหละ
สีร้องเพลงถ่าแล้วถ่าอีกถ่าโดนถ่าโดน
แต่ว่านิดนึงก็ได้ตีรอบไปเลยไม่ได้ตี
แล้วไงอ่ะ
รอแป๊บเดียว
รอแป๊บเดียวเลยกว่าจะได้เต้น
พูดดีกว่าสุนทรพจน์
มันเหมือนแบบเวลาเราออกงานมันจะมีคนมาแบบร้องร้องร้อง
ไม่
มีคนอย่างนี้จริงเหรอ
นี่เหมือนเลย
เออ
เวลาเราพูดใช่ไหม
ใช่
หมายสมมติ
ฉันมา2 ทุ่ม
เออ
ร้องกี่ทุ่มคะ
4 ทุ่ม
แล้วฉันรอนานไหมคะ2 ชั่วโมง
ได้ก็ร้องให้ยังไงเออได้
เออ
แล้วเพลงประจำเลยนะเขามีท่านะ
ไม่ตอนแรกหนูเจอมันหนูบอกว่าร้องกันอายใช่ไหม
เออ
ไม่มันร้องขอบคุณแฟน
ตามจริงอ่ะเพลงแรกไม่มีใน list นะ
ไม่มี
เพราะนางอยาก ก็เลยใส่เพิ่มเข้าไปสุด
แล้วเป็นท่าที่เบสเต้นตลอด
ก็นางบอกฉันว่าไม่ว่าจะเพลงช้าหรือเพลงเร็วนางจะเต้น
เออ
ก็ต้องออกไปเต้นนะเพลงอะไร
หนูก็ทำจริงนะหนูก็ทำจริงนะ
เพลงช้าก็เต้นด้วยนะ
รำเลยจ้า
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ